จ้าโดยจ้าโดย
แปลว่าอะไรจาโดย
แปลว่าอะไรจับดู
แปลว่าอะไรจาโดย
กินข้าว
กินข้าว
<laughs> นึกว่าแปลว่าหบบาย กินข้าวกับตำแตง
อาดังบนนอจ่าโดยอ๋อ
มาดิ้งเนาะ จากนี้
อย่างเงี้ย
มันจัดถึงนี่ดังเนาะจัดเรียน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้ตำแตง เอาเสียงนี้เราออกอากาศเลยนะ
จัดถึง
ไม่ไม่ไม่บอกไม่เรียกพี่แกมากันด้วยเมื่อกี้ พี่ดัง
ตำแตงตำแตง
พอทีบอก
นี่ปักอีท็อก
แซ่บๆ
พักอีทก
ผักอี
นี่ปักอีท็อก
ผักอีทก
อีทกอีทก
ปักอีท็อก
<laughs> ผักอีทก <laughs>
สวยเลยบอกเต็ม
อืม
ต้นมันต่ำๆหน่อย
ฮะ
ต้นต่ำอ่ะ
อืมสัก ลังเบิด
มันกำลังอันนี้เอง
ลังเบิด
โอ้แซ่บๆเด้พี่น้องกินข้าวแบบนี้
งาไป
อืม
คือแบบ ความเป็นชนบทนะเนาะ กินแบบ มีมีแค่ไหนกินแค่นั้น มีร้อยกินร้อย
อืม มีรอยกิน
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
<laughs> มีร้อยกินสองร้อยไม่เหลือ <laughs> อันนี้ความเป็นอยู่แบบธรรมชาติของคนชนบทประมาณนี้แหละค่ะกินแบบง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายมีน้ำพริกวันนี้มีน้ำพริกไก่ แล้วก็ตำแตงนะคะอันนี้เป็นพี่ชายนะคะ คือแบบไม่ให้เห็นหน้าแกอายกล้องนะคะ
ปวดเชลปวดเชล
แล้ว <laughs> ปวดแขว พี่บอกปวดฟัน
ว่า กินแบบทรมานเลย
ยายหน่อยก็เจ็บแขวได้นะยายหน่อย
ฟันโยกฟันแตกนะ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะแซ่บๆเห็น
กินยาไม่กินมันฟู
มันจุจ้า
ไหมคะ
มา
เนี่ยข้าวก็เราแบบหุงหุงถ่านหุงฟืนหุงฟืนนะไม่ได้หุงถ่าน หุงฟืนไม่ได้หุงไฟฟ้านะคะ
ไม่สมุนฟูนะมันหายปวด ทันทีเลยนั่นน่ะ
นี่
โอ้
แล้ว
ถ้ากินไม่ไปโดนมันมันก็ไม่ปวดหรอกกินเฉยๆไม่ปวด
อืม
ลงอีกไลละ
อืม
มันเนียเลย
ฮะ
อืม
อืม
ฟันแตกเลยเหรอเคี้ยวอะไรมา
อืม
กัด
มันแตกมันแตกเอง
จานนอนเลยเจอ
ผมเนี่ยกัดฝาเบียร์เนี่ยแตกหมดเลย
แล้วว่า ไปกัดฝาเบียร์แตกหมดเลยเอา
เปิดเบียร์
ทำไม <laughs> อาที่เปิดไม่มีเหรอทำไมต้องเอาฟันเปิด
เปิดเบียร์เนี่ยแตกหมดเลย ทั้งสองข้างเลย
โชว์โชว์ความเหนียวหนึบ
โอ้ยเนาะ
มันชา
ขอละคิดยากนำ
โชว์ความเหนียวหนึบ
อืม
ที่นายได้ฟันแตกพัว
โอ้ย อย่าอย่าไปเห็นแบบนั้นเด้อพี่น้อง
มันไม่แตกตอนที่กัดเลย
แตกตอนลำร้าวบ่ตอนนั้น
อย่า มันแตกย้อนหลัง
อืมมันร้าว
อืม
มันค่อยๆล้าไปทีละนิดทีละนิดใช่ไหม
มันร้าวเฉย ใช่
โอ้แล้วเราก็กัดบ่อยด้วยใช่ไหม
อืม
กัดบ่อยด้วย
<laughs>
เวลามากินข้าวเอ้า อะไรมันแข็งๆ
เออ
กระดูกหรืออะไร ไม่ใช่นะไม่ไม่ได้กินกระดูก
เออ
ที่ไหนได้อู้ฟันตัวเองต้น
บ่
แตกออก
โอ้มือเจ้าก็เฮ็ดคือเนาะแทนที่อันเนี้ยเปิดมีก็บ่เปิดโอ้ย
ก็กระทันหัน
อืม
โอ้แบบ
มันจะขาดตอน <laughs> ตอนเอาแต่แนวเปิด
โอ้ คือมันไปหาที่เปิดไม่ทันใช่ไหมเธอ
แนวเปิดมันอยู่ที่ร้าน
เออ
เออ
คนซื้อมากินก็ซื้อมากินที่บ้านแล้วเปิดตั้งแถวแล้วเปิด
อืม
ก็ปวดตั้งแต่เช้าเหรอ
นะ
ประมงปวดคอเหรอ
เออ
แซ่บๆด้วยจ้ะกับข้าววันนี้มี
แล้วมันโดนเที่ยวเลย
อืม
มีปลาทูทอดด้วย มีตำแตง แล้วก็น้ำพริกไก่ แล้วก็มีผักกระทกลก เอ้ย ผักอะไรนะ ผักอีทก
ผักอีทก
อีกทก
ผักอีทก คนละอย่างกับผักกระทกลกมั้ง
อืม
คนละอย่างกัน
เขมรก็เรียกดอกตัว
เขมรเขมรเขาเรียกเดาะตัวนะ ภาษาส่วนเขาเรียกกันนะเอ้ย
ผักอีทก
ผักอีทก
อิ อีทก อืม
ผักลาวก็คือผักอีลาวให้ลาวผักอื่นผักอีทก
ผักเออผักขันคนลาวก็เอิ้นผักอีทก อืม
อืม
ภาษาไทยเอิ้นหยังบุ
เหมือนกันแหละ
กระ กระทกลกบ่มันคนละอย่างบ่กระทกลกนี่
อีทก ป่าก็ผักอะไรนะผักหวาน
คนละปะ
เขา
คนละอย่าง
ปลา
เออหวานปลา
แล้วก็ย่าง
โอ้ผักหวานป่าอ๋อ
อืม
นี่ถ้าไปแกงก็อร่อยได้นี่
อืมอะไรก็อร่อยหมดแล้ว
ถ้าแกงใส่
แต่ว่าหนูเคยกินอยู่หนูว่าใบมันแข็งหรือว่ามันเป็นเพราะใบแก่
ใบแก่
เนาะ
ในแบบเนี้ยจะใบแก่
อืม ใบแก่ใบเขียวโอ้มันแข็ง นี่นะคะ มันเป็นความสุขของคนชนบทค่ะ นั่งทานข้าวไปคุยกันไป เนี่ย โอ้ย
ร้องไห้อีก
<laughs> พี่
อย่าดูแสงโห
ดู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 พี่ชายฟ้าสางกินไปร้องไห้ไป <laughs> ปวดฟัน
ปวดฟัน
โอ้ยทรมาน ฉะนั้นค่ะอวัยวะทุกส่วนสัตว์ในร่างกายเราสำคัญทุกอย่างนะคะ ทุกคนควรดูแลแล้วก็ใส่ใจนะคะ อย่าไปใช้แบบผิดเขาเรียกอะไรผิดวิธีนะ <laughs> เอาฟันไปเปิดฝาขวดไม่ได้นะคะ ฟันแตกเลยนะ เนี่ยเห็นไหมพี่ชายเสื้อเสื้อสีเหลืองเนี่ยแบบฟันแยก <laughs> ฟันแยกหมดละเอาฟันไปเปิดฝาขวด <laughs> แต่ละคน
อ่ะ
อ่ะนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คลิปนี้พอสมควรแล้วนะคะ ได้เวลาขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชม โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ